สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลเช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์พามา อ่าสำรวจป่านะคะ มาหาของกินของอยากเนาะ หาอยู่หากินจ้า หาอยู่หากินนะคะว่าจะมีอะไรมั่งนะคะ อ่าวันนี้ก็คือ เห็นบอสสี่เหลี่ยมถือเสียมนะคะ อ่าเราก็มาหาคุณโป่มนะคะอ่าเรามาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ปรากฏว่า ยังไม่ได้นะคะ ผลประกอบการก็คือยังไม่ได้ แต่ว่าอ่ามามาเบิ่งหอยเก่าเขานะคะ ทุกคนนะ หอยเก่าเขาก็ขุดจนแบบว่าเนาะ พุ่นเจ้าเบิ่งที่ล่ะ ขุดคักได้เจ้านะคะ ขุดเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์จะพาพารับชมนะคะว่าอ่าของป่าที่เราจะหาคืออะไรมั่งเนาะวันนี้เรามาหาคุณโป่มนะคะ แล้วคุณโป่มอ่า สรุปแล้ว เมื่อคืนฝนรินใช่ไหมคะ คุณโป่มเขาก็จะบอกโกยหวยเนาะ คุณโป่มบอกโกยหวยรุ่งทิพย์ก็จะหาขุดมันเทียนนะคะ เออ มันเทียน มันเทียนหรือบ้านรุ่งทิพย์รุ่งทิพย์เรียกมันห้อยนะคะ มันจะมีมันเทียนมันคุณโดะเนาะมันเสานะคะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์จะพาชมนะคะ ว่ามันคุณโดะเนี่ย เขาจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ อันนี้คือมันคุณโดะนะคะ เนี่ย อ่าเครือเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันคุณโดะนะคะ เออ มันคุณโดะนี่รู้สึกว่าเขายังเขายังไม่ลงลงหัวเยอะนะคะ อ่าหัวยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ มันคุณโดะเนาะรุ่งทิพย์ลองดูนะคะ ก็เลยว่า อ่า มันคุณโดะยังไม่ ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ เอ่อเราจะหา หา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 มันเทียนนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าตัวไหนถ้าตัวไหนที่เครือใหญ่ ๆ นะคะ อ่า มันคุณโดเนาะ ถ้าตัวไหนที่เครือใหญ่ ๆเขาก็จะ มีหัวแล้วนะคะ เออเขาจะลงหัวแล้ว อันนี้ก็ลุงทิพย์ก็พามาชมป่านะคะ ดูสิคะน่ะน่ะดินเนาะ จะให้ชมนะคะ อ่า ที่เขา ขุดเนาะ เขาขุดจริง ๆนะคะ เขาขุดมัน ขุดมันขุดขี้โป่มนะคะ เนาะ เออ เนาะ หาอยู่หากินนะคะ บางคนเขาก็จะจะ หาปลวกนะคะ ดูสิคะ เนาะบรรยากาศเนาะ อ่าปลาปลาเนี่ยปลาอ่ะพูดผิดนะคะ ขอโทษขออภัยป่านี้จะให้ จะเป็นแหล่งอาหารของเรานะคะ อันนี้เครือยานางก็เยอะนะ อันนั้นก็คืออันนี้จะเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ อ่าอันนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะของอ่ามันเทียนนะคะ เนี่ยมันเทียนนะคะเนี่ย ใบเขาใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แสดงว่า เขาขุดทั้งทั้งจีโป่มทั้งมันเทียนนะคะเนาะ มันคุณดอกคือก็คือว่า ได้อะไรก็เอาอันนั้นนะคะ คือหาอยู่หากินตามชีวิตบ้านๆวิถีชีวิตนะคะ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝากทุกคนทุกท่านนะคะ ป่าตรงนี้จะเป็นแหล่งอาหารของพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนะคะ เป็นคุณจีนูน เป็นคุณจีโปม อ่า ไม่ว่าจะเป็น อ่า ฟืนนะคะ เออ ฟืนแบบว่า เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาไปเป็นฟืนนะคะ ไป อ่า เป็นหุงต้มเนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่งทิพย์จะให้ดูว่ามันเสาเครือเขาจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ อ่า เครือมันเสาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนาะ มันเสา มันเสาหรือว่าบ้านรุ่งทิพย์เรียกมันหืบนะคะ ทุกคนเนาะ บ้านรุ่งทิพย์จะเรียกมันหืบนะคะ อืม เราต้อง <coughs> อ่า ใช้ความพยายามนะคะ ใน ในการที่เราหาอยู่หากินนะคะ เออ ป่าก็จะประมาณนี้นะคะ เนาะ อันนี้คือป่า ป่า <coughs> ยูคานะคะ อันนี้คือป่ายูคา อ่า เส้น เส้น เส้นนี้คือ อ่า ลงไปบ้านเรานะคะ แล้วก็เวลาสังเกตป่านะคะ เวลาสังเกตป่า ถ้าเราอยากรู้ว่า อ่า ทางไหนไป ทางไหนไปบ้านเรา หรือว่าทางไหนเข้าป่า อ่ะ เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับก็คือว่า ทางไปบ้านเรา ทางจะค้อยลงนะคะ ค้อยลงเนาะ แต่ถ้าขึ้นป่าก็จะสูงขึ้นนะคะ เออ ตาม ตาม ตามที่สังเกตเนาะ แล้วก็เวลาเรามาป่านะคะ เรามาป่านี่ก็คือ ส่วนมากนะ คนที่เขาเดินป่า เขาจะใช้เทคนิคก็คือเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปหมุนหน้าหมุนหลัง เพราะว่าหมุนหน้าหมุนหลังจะทำให้เรา จะทำให้เราหลงได้นะคะ เออ แต่ว่าคน คนโบราณเนาะ คนแก่นะคะ ผู้ชำนาญทางเนาะ เขาก็จะมอง มองตะวันนะคะ เออ เบิง เบิงตะเวนจ้ะ เบิงตะเวนว่าขึ้นทาง ทาง ทางใดนะคะ อ่า เพิ่นก็สิได้ฮู้เวลาว่าอยู่ไสนะคะ เออ อันนี้ก็คือรุ่งทิพย์เอาบรรยากาศย่างในทางให้เบิ่งซื่อๆได้พี่น้อง เพราะว่าก็คือเฮาย่างไปหารถนะคะ เฮาจอดรถไว้แล้วเฮาก็ย่างหาเนาะ ย่างหาคุณ คุณจีโปมนะคะ ว่าคุณจีโปมมีบ่ ผลสรุปก็คือ อ่า บ่เห็นนะคะ เพิ่นบ่โกยขวยเนาะ พุ่น อ่า สี่เหลี่ยมกับน้องสาวข่อยก็ย่างเวิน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 เนาะ ข่อยก็ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือฟ้าทลายโจรนะคะเนาะ อืม ป่าเป็นแหล่งอาหารของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เห็ด เนาะเห็ด จีนูนจีซอนเอ้ยจีนูน จีโปมนะคะเออ คุณบรรดา มันๆทั้งหลายนะคะผักตรงผักติ้วเนาะมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะเออ อ่าผีเสื้อก็สวยงามนะคะ บรรยากาศข้างทางเนาะรุ่งทิพย์ก็เอามาฝากทุกคนทุกท่านนะคะก็ขอบคุณที่รับชมเนาะเราก็เดิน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 ไปหา รถของเราเพราะว่าเราจอดไว้เนาะ คือว่า เรามาหาจีโป่มไม่ได้แล้วใช่ไหมคะรุ่งทิพย์ก็จะพาไปหามันเสาร์แล้วนะคะรุ่งทิพย์ก็จะไป ขุดมันเสาเนาะได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะสืบเนื่องมาจากที่ว่าไม่เห็นที่ไม่เห็นจีโป่มเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกก็รู้อยู่นะคะว่าฝนตกถ้าฝนตกแล้วเขาจะไม่ เขาจะไม่ อ่าโกยขวยให้เราเห็นนะคะเออแต่เราก็ มาเนาะเพื่อพิสูจน์นะคะอ่ารุ่งทิพย์ก็ชวนสี่เหลี่ยมมาเนาะชวนสี่เหลี่ยมแล้วก็ชวนน้องสาวมาไปเหอะพากันไป ไปไปเข้าป่าดูประมาณนี้นะคะส่วนสี่เหลี่ยมน่ะนะคะเออ สี่เหลี่ยมเห็นฟืนแล้วค่ะ สี่เหลี่ยมจะเอาฟืนแล้วน่ะเออ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะอ่าสี่เหลี่ยมเขาจะรอบคอบเนาะเขาเห็นฟืนเห็นอะไรเขาก็เก็บนะ นะคะเพราะว่า อันนี้คือต้นต้นหวดนะคะ อ่าหวดขาเด้อนี่นะคะป่าหวดขาเนาะโอ้อันนี้ก็จะเป็นป่า ยูคานะคะเออ บรรยากาศจ้ะบรรยากาศเนาะ ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณที่รับชมบ้านหลังหน่อยๆของรุ่งทิพย์นะคะ เนาะ บ้านนี้ข้อยก็สิไปหามันเสาละจ้าเอ้ยบ่แม่นสิไปหามันเทียนนะคะมันเสาบ่มีปัญญาขุดดอกจ้าเพราะว่าเพิ่นลึกมากเลยนะคะอ่า ไอ อันใดที่ลึกๆเนี่ยสุดดำเสียมเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะ อ่ารุ่งทิพย์ก็ ขอ ลงแล้วเด้อค่ะเด้อผุนสี่เหลี่ยมเอารถออกมาล่ะนะคะอ่าขอลงแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ